สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ กับบันทึกนักเดินของนักเดินทาง ผมไอ้เจเนาะ ห่างหายไปเมินเมินขนาด <laughs> บ่ว่างเลยครับ ติดงานนะครับ วันนี้เนี่ย ผมไปอ่านเจอเรื่องที่น่าสนใจอยู่เรื่องหนึ่ง ผมเลยอยากจะเอามาเล่าให้ฟัง เป็นแบบ เป็นฮ้องว่าสรุปแล้วได้ใจความอะนะครับ พอดีผมไปเจอเรื่องนี้ตี้ เครือข่ายของเหมือนกับอนุรักษ์ล้านนาเนี่ยนะครับ แล้วผมก็เลยเอามาเล่าให้ฟัง เพราะผมมองว่า เฮ้ย มันน่าสนใจนะ มันน่าสนใจนะครับ เป็นเรื่องของบ่าวเจียงใหม่ตี้เดินทางไปอเมริกาคนแรกของเจียงใหม่เลยนะครับ ตี้เดินทางไปอเมริกาเป็นคนแรกเลย คุณปู่ทวด <laughs> นี่ใจ๊กำนี้ได้เลยนะ คุณปู่ทวด เพราะว่านี่มันผ่านมาแล้วประมาณ 130 ปลายปี๋ เกือบ 140 ปี๋แล้วนะครับ คุณปู่ทวดคนเนี้ยนะครับ ตอนตี้แกเดินทางเนี่ย แกยังเป๋นหนุ่มเป๋นบ่าวอยู่นะครับ อายุประมาณ 21 นะครับ แกมีจื้อว่าสีโม้ <laughs> สีโม้นะครับ น่าจะอ่านว่าโม้เนาะ เอ๊ะ มันจะอ่านว่าไง อ่านว่าอะไร ผมอ่านว่าสีโม้นะฮะ เพราะว่า สอเสือ สระอี สระโอ หอหีบ มอม้า ไม้โทอะ ผมอ่านว่าโม้เนาะ สีโม้ จะว่าโม้มันก็บ่ใจ้อะครับ มันน่าจะเป๋นโม้นะ สีโม้อะ เป๋นป้อจายคนแรกของเจียงใหม่ หรือว่าคนคนแรกของเจียงใหม่นะครับ ตี้ได้เดินทางไปอเมริกา แต่ว่าก่อนตี้จะไปว่า เอ๊ะ แกเดินทางจะใด ไปมาจะใดนะ เดี๋ยวเฮามาว่ากั๋นนะครับ เดี๋ยวผมจะเท้าความหื้อฟังแต่ต้นว่า เอ๊ะ มันเป๋นมาจะใด มันไปจะใด มันมาจะใดนะครับ เฮาจะได้เข้าใจ๋กั๋นนะครับ สีโม้เนี่ย แกเป๋นบุตรของหนานศรีนะครับ หนานศรีวิชัย กำว่าหนานเนี่ย ถ้าตี้นี้เนี่ย ในเขตภาคเหนือเนี่ย หนานเนี่ยหมายถึงว่าคนบวชร่ำบวชเรียนมานะครับ หรือว่าคนตี้เคยบวชแล้วมีพรรษาอย่างเรียบร้อยแล้ว จะมีกำนำหน้าว่าหนานนะครับ อย่างตี้เฮาจะได้ยินกำตี้เขาใช้เปรียบเปรยหื้อฟังนะครับ น้อยหนานทหารเก่า อ่ะ มันเป๋นกำแบบกำคล้องจอง แต่ว่าเป๋นกำตี้ใช้ล้อกั๋นในเขตภาคเหนือนะ น้อยหนานทหารเก่า อย่างเงี้ย ก็คือแบบประมาณว่า เอ้ย พวกนี้เนี่ยเป๋นพวกตี้แบบ คือแบบมีประวัติตี้แบบโชกโชนมาก ไอ้พวกน้อยหนานทหารเก่าเนี่ย แต่ละคนเนี่ยจะมี เขาเรียกว่าไงครับ มีเส้นทางแบบโอ้โหสุดยอด <laughs> ใช้คำนี้นะครับ สีโม้เนี่ยนะครับ เป็นบุตรของ หนานศรีวิชัย แล้วก็แม่ชื่อนางวันดีนะครับ บ้านเดิมของแกเนี่ยอยู่ที่สันปะข่อย บ้านอยู่ทางทิศตะวันออกของแม่น้ำปิงนะฮะ ด้านตะวันออกแม่น้ำปิงก็ เดี๋ยวนี้ก็เป็นสันปะข่อยนะครับ ถามว่าบ้านแกอยู่แถวไหน ผม จากที่อ่านแล้วก็ดูคร่าวๆนะครับ บ้านดั้งเดิมของแกก็จะอยู่แถวๆโบสถ์คริสตจักรโบสถ์คริสตจักรที่หนึ่งหรือว่า โรงเรียน อะไรอะตอนนี้มันเป็นโรงเรียนอะไรผมไม่แน่ใจตรงนั้นนะครับที่มันเป็นโรงแรมศรีประกาศนะครับ ที่เดิมมันเป็นศรีประกาศนะฮะแถวนั้นแหละครับบ้านแกอยู่แถวๆนั้นนะฮะ ก็ ย่านนั้นเนี่ยเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ย นะครับตอนนั้นเนี่ย ย่านนั้นเนี่ยเป็นย่านของคนคริสเตียนนะฮะคริสเตียนหรือว่าคนนับถือศาสนาคริสต์นะครับ ครอบครัวของหนานศรีเนี่ย นะครับครอบครัวของพี่หนานเขาเนี่ย <laughs> พี่หนานศรีเขาเนี่ยมีความสนิทสนมกับกุลาเผือกนะฮะคนสมัยโบราณโบราณหรือว่าคนล้านนาดั้งเดิมเนี่ยเรียกฝรั่งว่าหรือว่าชาวต่างชาติว่าคนเผือกหรือว่าคนขาวเนี่ยแหละฮะแต่ว่าเขาเรียกว่ากุลาเผือกนะฮะ กุลาเผือกเนี่ยเป็นมิชชันนารีต่างชาติที่เดินทางเข้ามาเผยแพร่คริสตศาสนานะฮะแล้วก็ความรู้ทางแพทย์แผนตะวันตกนะฮะ ที่เชียงใหม่ ท่าน เนี่ยมิชชันนารีท่านนี้เดินทางมาประมาณ 2401 นะครับพุทธศักราช 2401 นะฮะน่าจะประมาณนั้นอ่ะ แกมีชื่อว่าเดี๋ยว <laughs> ผมดูหน่อยนะชื่อจำยากหน่อย ศาสตราจารย์ดร.แดเนียล แม็กกิลวารีนะฮะศาสตราจารย์แดเนียลแม็กกิลวารี เป็นมิชชันนารีนะ ชาวอเมริกันนะครับ แกเดินทางเข้ามาในสยามแล้วก็เดินทางมาถึง เนี่ยเดินทางมาถึงเชียงใหม่ในปี 2410 นะฮะ หมายถึงว่าแก เดินทางมานะครับก็คือ ก่อนที่แกจะมาเชียงใหม่เนี่ยแกเดินทางมาตั้งแต่ ปี 2401 แต่ว่าแกขึ้นมาที่เชียงใหม่เนี่ย ขึ้นมาปี 2410 ก็คือน่าจะประมาณ 9 ปีเนาะพอเข้ามาเมืองไทยแล้วก็ 9 ปีเดินทางขึ้นมาเชียงใหม่ แกขึ้นมาปุ๊บเนี่ยแกก็มา ทำการรักษาโรคต่างๆด้วยแพทย์แผนตะวันตกนะครับ ตอนนั้นเนี่ย แพทย์แผนตะวันตกที่เข้ามารักษาในเชียงใหม่ที่แบบขึ้นชื่อที่สุดก็คือมารักษาไข้มาลาเรีย โรคคอพอกแล้วก็ไข้ทรพิษนะฮะ ก็แกรักษาได้ จึงเป็นที่ยอมรับของประชาชนในเขตเชียงใหม่นะฮะ แล้วก็ ในบันทึกที่ผมได้อ่านเนี่ยเขาเขียนไว้ได้น่าสนใจมากนะครับเขาบอกว่า มิชชันนารีท่านนี้เนี่ย ก็มีความสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็สนิทสนมกับหนานสี นะครับหรือว่าพ่อของสีโมเนี่ยนะฮะ โดยที่ ด้วยความสนิทสนมเนี่ย ศาสตราจารย์เนี่ยคนนี้ท่านศาสตราจารย์ดร.แม็กกิวารีเนี่ย ก็ได้ ขึ้นชวน หนานสีพ่อของสีโมเนี่ยว่าเฮ้ย มารักษาฝีดาษด้วยกันไหม นะครับมารักษาฝีดาษด้วยการปลูกฝี แต่คนเชียงใหม่ไม่เอา คนเชียงใหม่ไม่เอาไม่กล้ากลัวนะครับ แต่ผลสุดท้าย เพื่อเป็นการยืนยันว่ามันรักษาได้ แล้วก็ มันเป็นแพทย์ตะวันตกที่ทุกคนต้องยอมรับว่ามันรักษาได้จริงนะฮะ ผลสุดท้าย มีหนูทดลองยา <laughs> คงเดาไม่ยากใช่ไหมครับว่าใครเป็นหนูทดลองยา คนคนนั้นคือหนานสี หนานสี <laughs> หรือว่าพ่อของสีโม้เลยนะครับ หนานสีเนี่ยเป็นผู้รับเอายาควิสนินนะครับถ้าผมอ่านไม่ผิดมันชื่อควิสนินนะฮะไปกินแล้วก็เป็นคนไข้คนแรกของ ท่านดร.แมคกิล นะครับ แกเป็นคนไข้ที่ได้รับการบำบัด จนสุดท้ายเนี่ยหนานสีก็หาย หนานสีเนี่ยเขาบอกว่า ชื่อของแกจริงๆก็มีนะ ชื่อของแกจริงๆเนี่ย ชื่อแสนยาวิชัยแต่ผมก็ ไม่แน่ใจว่าทำไมคนยุคนั้นถึงเรียกแกว่าหนานสีนะ แกเป็นบิดาของเนี่ยสีโม้เนี่ยนามสกุลวิชัยนะครับ ชื่อของหนานสีจริงๆคือแสน ยาวิชัยนะครับ แล้วก็เป็นพ่อของสีโมสีโมเนี่ยก็ชื่อสีโม นามสกุลวิชัย นะครับวิชัยสีโมวิชัย นะครับ พอมันผ่านการกระบวนการทดลองแล้วเนี่ยมันก็น่าสนใจ พอมันน่าสนใจปุ๊บเนี่ยก็บอกเฮ้ย งั้นมันก็รักษาในเด็กได้สิ ก็เด็กก็ไม่กล้าอีกก็เกิดหนูทดลองยาอีก <laughs> ผมใช้ว่าหนูทดลองยาเลยนะ ก็มีเด็กยอมฉีดอยู่3คน1ใน3นั่นคือสีโมนะฮะ1ใน3ก็คือสีโมสีโมตอนที่ฉีดเนี่ยอายุเพียง7ขวบนะครับอายุเพียง7ขวบ ก็คงทำตามพ่อนะพ่อรักษาแล้วหายสีโมก็อยากทดลองบ้าง หลังจากการทดลองเสร็จสรรพเนี่ยมันกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างดร.แม็กกิลนะครับกับหนานสีนะ พอพัฒนาความสัมพันธ์เริ่มไปเรื่อยๆหนานสี มองเห็นว่าเฮ้ย แพทย์แผนตะวันตกเนี่ยมันดีนะ แล้วก็มันช่วยรักษาแบบไม่ได้คิดมูลค่าอะไรเลย นั่นทำให้หนานศรีเนี่ย ซึ่งเป๋นปี้น้อยปี้หนานเฮา ซึ่งบวชเรียนมาแล้วเนี่ย ตัดสินใจ๋เปลี่ยนศาสนาไปนับถือศาสนาคริสต์นะครับ ศาสนาคริสต์แบบเต็มตัวเลยนะครับ และก็นำไปสู่ก๋านรู้จักกับนายแพทย์แมเรีย เอซิสนะครับ หรือว่าคนเชียงใหม่เรียกหมอซิกนะครับ ตี้เข้ามาทำงานในเจียงใหม่ในปี๋ 2418 นะฮะ จ๋นเถิงปี๋ พ.ศ. 2428 นะครับ ถัดไปแหม 10 ปี๋นะฮะ ปี๋ 2428 คนเนี้ย แกหนานศรีเนี่ย แกจึงลาออก ต๋อนนั้นแกทำงานอยู่ เปิ้นฮ้องว่าอะไรฮะ สมัยตี้ก๊าไม้ตี้เจียงใหม่เยอะๆ นะครับ กิจการป่าไม้ กิจการป่าไม้ แกลาออกจากกิจการป่าไม้ แล้วก็มาช่วยงานแพทย์ด็อกเตอร์เนี่ย มาช่วยงานด็อกเตอร์แม็กกิลเนี่ยอย่างเต็มตัวนะ แกลาออกเลย ลาออก แล้วก็เปลี่ยนศาสนาจากศาสนาพุทธเนี่ยไปนับถือศาสนาคริสต์นะครับ พอทำงานไปสักระยะหนึ่งเนี่ย ในปี๋ 2432 ภรรยาของหมอซิกนะฮะ หมอซิกตี้เพิ่งมาตอน พ.ศ. 2418 ภรรยาของหมอซิก ต้องกลับสหรัฐอเมริกาเพื่อรักษาโรคประจำตัวนะ เพื่อรักษาโรคประจำตัว คือภรรยาของคุณหมอซิกเนี่ยมีปัญหาทางด้านสุขภาพ แล้วก็มันเกิดปัญหาคือ ภรรยาของคุณหมอซิกเนี่ยต้องการนำลูกสาวกลับด้วยสองคนนะฮะ มันเป็นประเด็นคือมันไม่มีใครช่วยดูแล มันจะเดินทางยังไงนะครับ เมื่อก่อนเดินทางทางเรือนะครับ ก็คิดกันว่า เอ๊ะ จะทำยังไง ลูกสองคนฉันไปคนเดียวคงไม่ได้แน่นอน จะทำยังไงดี หนานศรีเห็นจังหวะดีที่จะได้ส่งลูกไปต่างประเทศ แล้วก็ไปเปิดมุมมองโลกทัศน์ที่กว้างไกลขึ้น หนานศรีจึงเสนอตัวสีโม้นะครับ ตอนนั้นเนี่ยสีโม้อายุอยู่ 21 ปี๋นะครับ หรือว่าภาษากลางคือ 21 ปี๋นั่นนะครับ ให้ร่วมเดินทางไปในฐานะพี่เลี้ยงเด็กนะครับ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางของสีโม้ บ่าวเจียงใหม่คนแรกตี้ไปอเมริกานะฮะ ไปในนามของพี่เลี้ยงเด็กนะครับ ในระหว่างตี้ก๋านเดินทางเกิดขึ้นเนี่ย ระหว่างในก๋านพำนักในดินแดนตี้เส้นทางผ่านเนี่ย หรือว่าก๋านเดินทางผ่านนะครับ แต่ว่าใน ณ ที่นี้เนี่ย ผมมองว่าน่าจะเป๋นก๋านเดินทางด้วยเรือนะครับ เพราะว่ายุคสมัยนั้นเนี่ย เปิ้นเดินทางด้วยเรืออยู่ ยังบ่มีเครื่องบินนะครับ เพราะว่าดูจากก๋านเขียนจดหมายหาป้อหาแม่เนี่ย น่าจะเป๋นก๋านเดินทางด้วยเรือนะครับ เพราะว่าเปิ้นบอกว่าในระหว่างก๋านพำนักดินแดนตี้ห่างไก๋เนี่ย สีโม้ได้เขียนจดหมายเถิงป้อแม่ หรือว่าครอบครัวตี้เจียงใหม่เนี่ย โดยตั้งแต่เริ่มต้นออกเดินทางเนี่ย จ๋นกลับสู่แผ่นดินไทยหรือว่าแผ่นดินแม่เนี่ย รวมแล้วเขียนจดหมายทั้งหมด 24 ฉบับนะ เฮาตี๋ไปว่า 24 ฉบับ แต่ก่อนนี่กว่าจดหมายมันจะมาเถิงนี่ มันบ่ใจ้เรื่องง่ายเนาะครับ มันบ่ใจ้เรื่องง่ายนะ <laughs> มันใช้เวลาพอสมควรนะครับ เพราะว่ามันต้องมากับเรือนะฮะ มากับเรือแล้วก็มันอาจจะมีจอดพักตี้ไหนก็มีก๋านแลกเปลี่ยนจดหมาย ตี้แบบใผจะเขียนเถิงญาติปี้น้อง เขียนเถิงอย่างเอี้ยนะครับ มันก็จะส่งกั๋นมาเรื่อยๆ นะฮะ เนื้อหาใจ๋ความในจดหมายของสีโม้นะครับ ตี้เขียนเถิงป้อแม่หรือว่าครอบครัวในระหว่างเดินทาง แล้วก็ตี้พำนักในอเมริกาเนี่ย ก็จะเป๋นเรื่องเกี่ยวกับสภาพบ้านเมืองตี้สีโม้ไปเจอ ขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับ ความเจริญต่างๆ ในอเมริกาและเมืองต่างๆ ตี้สีโม้ได้เดินทางไปนะครับ โดยก๋านเขียนสมัยนั้นเนี่ย สีโม้เลือกใจ๊ภาษากำเมืองล้านนา เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ย เจียงใหม่ปกครองตั๋วเก่าเป๋นเอกเทศแล้วนะครับ เมื่อ 130 140 ปี๋ตี้แล้ว ยังบ่ได้ขึ้นกับส่วนกลางหรือว่ากรุงเทพมหานครนะครับ ปกครองตั๋วเก่า ดังนั้นเนี่ย ก๋านเรียนก๋านสอนก็จะเป๋นหนังสืออักขระพื้นเมือง หรือว่าหนังสือกำเมืองตี้เฮาฮู้จักกั๋นเนี่ยนะครับ ก็จะเขียนด้วยความภาษาพื้นเมือง หรือว่าภาษาล้านนาแบบง่ายๆ นะครับ แม้ว่าสีโม้จะบ่เกยเล่าเรื่องอย่างเป๋นทางก๋านว่า เอ้ย มันเป๋นวิชาก๋านอย่างมากมายนะ แต่ก็เป๋นก๋านเขียนจดหมายตี้สั้นๆ ได้ใจ๋ความ แล้วก็อ่านแล้วก็สามารถเข้าใจ๋ความหมายตี้สีโม้ต้องก๋านสื่อสารหื้อป้อหื้อแม่ หรือว่าครอบครัวได้ฟังว่าสีโม้ไปพบเจออะหยังมาพ่องนะครับ โดยก๋านตี้สีโม้เขียนมาเนี่ย ถอดใจ๋ความจากในหนังสือ ถอดใจ๋ความมาเป๋นประโยคประโยคหื้อฟังนะครับ ประโยคนึ่งตี้ผมจะยกมาหื้อฟัง แล้วก็แปลเป๋นภาษาไทยเรียบร้อย แปลจากภาษาล้านนานะครับ แปลจากภาษาล้านนาภาษาไทย นี่ผมจะอ่านหื้อฟังนะครับ สีโม้เขียนว่าซานฟรานซิสโก ผมอ่านบ่ผิดนะครับ แกบ่ได้เขียนว่าซานฟรานซิสโกนะครับ แกเขียนว่าซานฟรานซิสโกนะครับ ซานแฟนนะครับ ซานแฟน <laughs> ซานฟรานซิส บ่ใจ้ซิสโกอะ แกเขียนว่า ในนี้เนี่ย แกเขียนว่าซานฟรานซิสโกนะครับ โก โกแน่นอน เพราะว่าสระโอ กอไก่ จัตวา อย่าลืมนะครับว่าคำคำนี้เนี่ย มันเขียนมาด้วยภาษาล้านนา ดังนั้นเนี่ย ภาษาในก๋านสื่อสารหรือว่าภาษาล้านนา หรือว่าภาษากำเมืองตี้ผมใจ๊อยู่เนี่ย มันจะผิดเพี้ยนไปหน่อยนะฮะ มันจะผิดเพี้ยนในก๋านเรียกไปหน่อย เหมือนตี้ใจ๊เรียกชอช้างกับจอจานน่ะนะครับ อย่างเช่น เชียงใหม่ก็เรียกเจียงใหม่เนี่ยนะครับ ช้างเผือกเรียกจ๊างเผือกเนี่ยครับ มันจะมีความผิดเพี้ยนของตั๋วล้านนาอยู่ตรงนี้หน่อยนึ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ย สีโม้จึงเขียนว่าซานฟรานซิสโก ตี้ติเสียตี้นะครับ ก็คือหมายความว่าตี้ติเสียตี้เนี่ยหมายความว่าไอ้ที่ที่อยากจะติอยากจะพูดถึงเนี่ยมีสักที่หนึ่งเนี่ยคือแผ่นดินปอเปียงถนน แผ่นดินปอเปียงถนนก็หมายความว่าถนนกับพื้นดินทั่วไปเนี่ยไม่มีการยกระดับต่างเลย คือไม่มีพื้นที่ภูเขาไม่มีอะไรเลยนะครับคำว่าเปียงเปียงในที่นี้หมายถึงว่าเท่ากันเสมอกันนะครับ เมืองกว้างขวางผ่อสุดเจ้นต๋านะ เมืองกว้างขวางสุดเจ้นต๋านี่หมายความว่าเมืองใหญ่โตมโหฬารมาก มองไปจนสุดลูกหูลูกตาก็ยังไม่หมดนะฮะสุดเจ้นต๋าเนี่ยหมายถึงว่าสุดสายตาเราเนี่ยนะฮะเจ้นต๋าหมายถึงสุดสายตานะครับ มีตึกใหญ่ตึกสูงก็นักนะหมายว่ามีตึกใหญ่โตโอฐานเนี่ยเยอะแยะมากมาย มีโฮงจักรตี้ทำของต่างๆ หมายถึงว่ามีโรงงานเครื่องมีโรงงานที่ทำของต่างๆมากมายนะครับ ก็นักนับปอบ่แป๊ก็หมายความว่าโอ้มันมีเยอะมาก มีโรงงานทำอะไรต่างๆมากมายเนี่ยเยอะแยะมากมายจนนับไม่หมดนะครับ แต่ก่อนนั้นเขากั๋วแผ่นดินไหว บ่จิงบ่มีตึกสูง ดังนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าเอ้ยแต่ก่อนนั้นเนี่ยมันไม่มีตึกสูงนะ จากที่สีโมถามมิชชันนารีหรือว่าแฟนของด็อกเตอร์อะไรนะด็อกเตอร์ซิกส์ด็อกเตอร์ซิกแกก็บอกว่าเอ้ยเมื่อก่อนเนี่ยที่นี่ไม่มีตึกสูงนะเพราะมันมีแผ่นดินไหวบ่อยมันมีแต่ว่าเดี๋ยวนี้ตึกสูงเยอะขึ้นเพราะว่าแผ่นดินไหวไม่ค่อยมีแล้วอย่างเงี้ยครับพอสีโมเนี่ยได้ติดต่อพ่อแม่แล้วจนถึงปีพ.ศ. 2433 เรามาดูกันนะครับว่าสีโมเดินทางตั้งแต่เมื่อไหร่เราลองมานับดูด้วยกันนะครับ แกเดินทางในปี 2432 แกเดินทางกลับมาเมืองไทยในปี 2433 ก็คือปีเดียวนะปีเดียวก็คือหมายถึงว่าไปอยู่ที่โน่นปีหนึ่งแล้วแกก็กลับมานะครับสีโมเนี่ยพอกลับมาจากอเมริกาก็เข้าเป็นคริสเตียนแบบเต็มตัวเผยแพร่ศาสนาคริสต์แล้วก็เป็นศิษยาภิบาลคนแรกของโบสถ์คริสตจักรที่1เชียงใหม่โบสถ์คริสตจักรที่1เชียงใหม่นึกออกไหมครับว่าอยู่แถวไหนสำหรับคนที่นับถือศาสนาคริสต์เนี่ยน่าจะรู้แล้วว่าคริสตจักรเชียงใหม่ที่1อยู่ที่ไหนนะครับก็อยู่แถวๆถ้าจำไม่ผิดก็แถวสันป่าข่อยเนาะ <laughs> โอ้ผมเจ็บเขี้ยว <laughs> เมื่อกลับมาจากอเมริกาแล้วสิ่งแรกที่สีโมทำครับ ฮู้ครับว่าสีโม้ทำอะหยัง สีโม้สร้างตึกแห่งแรก <laughs> ขึ้นตี้เจียงใหม่ จากเดิมบ้านทรงไทย บ้านเนี่ยของเจียงใหม่มันจะเป๋นแนวแถมแนวนะครับ ไม่ สีโม้มาถึงสีโม้สร้างเป๋นตึกครับ ตึกแบบของอเมริกานะครับ เพื่ออยู่อาศัย แล้วก็ใจ๊สอยในกิจการหลายอย่าง เพราะว่าแกทำเป๋นโรงเรียนอนุบาล สวนสัตว์ โรงพิมพ์ สถานพยาบาล แกทำเป๋นตึกหมดเลยนะครับ ภายหลังตึกนี้เนี่ย ตึกตี้สีโม้เป๋นคนสร้างเนี่ย ก็ตกเป๋นของหลวงศรีประกาศนะฮะ หลวงศรีประกาศ ซึ่งเป๋น สส. คนแรกของเจียงใหม่ แล้วก็เป๋นนายกเทศมนตรีของเจียงใหม่ถึงหกสมัยนะครับ แล้วก็ตึกนั้นก็ถูกผันแปรมาเป๋นโรงแรมศรีประกาศในปัจจุบัน โรงแรมศรีประกาศหลายคนนึกออกนะครับ ก็คือข้ามขัว ถ้ามาจากตั๋วเมืองเจียงใหม่ ข้ามขัวน้ำปิงไปตี้จะไปสันป่าคอย เลี้ยวขวานะฮะ เลี้ยวขวาไปแหมประมาณสัก ประมาณ 100 เมตรเนาะครับ ประมาณ 100 เมตร จะอยู่ซ้ายมือนะครับ จะอยู่ซ้ายมือใกล้ๆ โรงเรียน ชื่อโรงเรียนเนี่ย <laughs> ผมจ๋ำชื่อโรงเรียนบ่ได้แหมแล้ว <laughs> นะครับ แต่ผมว่ามันเป๋นโรงเรียนคริสต์อยู่ตรงนั้นน่ะนะครับ แล้วก็จะเป๋นศรีประกาศนะครับ เป๋นศรีประกาศ แต่ก่อนเนี่ย รถตี้ใผตี้จะไปลำปางเนี่ย จะต้องไปขึ้นรถตี้หั้นครับ จะมีรถเจียงใหม่ลำปางอยู่ตี้หั้นนะฮะ จะมีรถเมล์สีเขียวเนี่ย เจียงใหม่ลำปาง คิวรถจะตั้งตี้หั้นครับ แล้วก็จะมีโรงแรมอยู่ตี้หั้นตวย ตี้โรงแรมศรีประกาศนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ย เหมือนว่าจะเลิกกิจการไปแล้วนะครับ เลิกกิจการไปแล้ว แล้วก็บ่แน่ใจว่าตึกยังอยู่ก่อ เพราะว่าผมก็บ่ได้ไปแถวนั้นหลายสิบปี๋เหมือนกั๋นนะครับ บ่ได้ไปใก้ไปไก๋เลยแถวนั้นน่ะนะครับ พอเปลี่ยนแปลงไปหมดเนี่ย สีโม้ก็ทำหน้าที่เผยแพร่ศาสนาคริสต์ต่อไปอะนะครับ แล้วก็ตาทวดสีโม้เนี่ย <laughs> เปิ้นถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ 19 เมษา 2481 ท่านอายุได้ 70 ปี๋ ตอนที่เสียชีวิตอะนะครับ ดังนั้นเนี่ย พอมันเกิดความผูกพันแล้วก็มีส่วนต่างๆ เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย มิชชันนารีเนี่ยของเจียงใหม่เนี่ย เปิ้นก็เลยได้ทำการรวบรวมจดหมายตี้สีโม้เนี่ยเขียนมาถึงครอบครัวจำนวน 24 ฉบับเนี่ย แล้วจัดพิมพ์เป๋นอักษรล้านนา โดยพิมพ์ตี้โรงพิมพ์อเมริกันวังสิงห์คำนะครับ เจียงใหม่ หื้อจื้อหนังสือนี้ว่า หนังสือฝากสีโม้ ฝากแต่เมืองนอกมาหาพ่อและแม่ ก็คือบอกชัดเจนเลยว่าเป๋นหนังสือตี้ เป๋นจดหมายตี้สีโม้เนี่ยเขียนถึงป้อและแม่นะครับ ต่อมาหนังสือเล่มนี้เนี่ยถูกนำมาเป๋นตำราเรียนใช้ในโรงเรียนชายวังสิงห์คำนะครับ โอ้ วันนี้ต้องย้อนยุคไป โอ้ หลายสิบปี๋นะครับ โรงเรียนชายวังสิงห์คำเนี่ยนะ ขนาดผมเกิดมาเนี่ยผมยังบ่ตันแล้วนะครับ ต้องรุ่น 60 อัพอะ ถึงจะฮู้จักโรงเรียนชายวังสิงห์คำนะครับ ในปี พ.ศ.
2437 ซึ่งอาจจะนับได้ว่าเป็นหลักฐานการศึกษาชิ้นสุดท้าย ก่อนที่เชียงใหม่จะสิ้นสุดความเป็นประเทศ เปิ้นฮ้องประเทศสลาดนะครับ ในปี พ.ศ. 2442 แล้วกลายเป็นส่วนหนึ่งของมณฑลพายัพ และโรงเรียนต่างๆ ในล้านนาคือบ่สามารถสอนหนังสือภาษาล้านนาหื้อกับนักเรียนต่อไปได้แล้ว ต้องใจ๊หนังสือตี้เป๋นส่วนกลางส่งมาจากกรุงเทพฯ ตะอั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ย จริงๆ เรื่องของสีโม้เนี่ย มันมีจุดน่าสนใจเยอะแยะนะครับ ผมถึงเอามาเล่าหื้อฟัง ถ้าใผมีโอกาสได้ไปสำนักหอสมุดแห่งชาติ หรือว่าสำนักหอสมุดเจียงใหม่นะครับ หรือว่าในส่วนของพิพิธภัณฑ์เชียงใหม่เนี่ย ผมแนะนำหื้อไปค้นคว้าศึกษาอ่านดูนะครับ เพราะว่าผมอ่านแล้วผมยังชอบเลยนะครับ ในหนังสือเนี่ยมีภาพประกอบตี้เป๋นภาพเก่าแก่ดั้งเดิมมากมายนะฮะ โดยหนังสือของสีโม้เนี่ยมีท่านอาจารย์บุญเสริมนะครับ นามสกุลเหล่าดารา เหล่าตาไพครับ ถ้าผมจำบ่ผิดนะครับ เพราะว่าหนังสือมันเลือนลางเต็มทีนะครับ ตรงนามสกุลน่ะ ถ้าบ่สาตาไพกับเหล่าตาไพนามสกุลเปิ้นนะครับ แต่ว่าจื้อนี่ยังชัดเจนอยู่ คือจื้อบุญเสริมนะครับ เปิ้นทำหนังสือไว้อยู่เล่มจื้อสีโม้ คนเชียงใหม่คนแรกที่ไปอเมริกา ถ้าใผมีโอกาสนะครับ ผมแนะนำหื้อไปอ่าน เพราะในหั้นจะมีหนังสือของ มีจดหมายของสีโม้จำนวน 24 ฉบับตี้เขียนถึงป้อถึงแม่ แล้วก็เล่าเรื่องของก๋านเดินทาง แล้วก็อเมริกาในยุคนั้นเนี่ย หื้อฟัง โดยตี้เล่าเป๋นลักษณะของก๋านบรรยาย เพื่อตี้หื้อคนฟังเนี่ยจะได้ฟังแล้ว อ่านแล้วคือจินตนาการได้เลยอะนะครับ คือเหมือนตี้สีโม้เขียนไว้ก็คือ โอ้ สุดเจ้นหูเจ้นต๋า ถนนเปียงกับหมู่บ้าน บ่มีภูเขาเหล่ากาสักลูก เปิ้นก็ว่าอั้นนะครับ ถ้าผมมีโอกาสแหม ผมจะพยายามแกะตั๋วหนังสือเมืองแล้วก็เอามาเล่าหื้อฟังนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ย ผมก็ขอไปก่อนนะครับ ไว้เดี๋ยวผมจะเซาะอะหยังเรื่องม่วนๆ มาเล่าหื้อฟังนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ